เอาแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มีเกมใหม่เข้ามาเล่นนะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ไม่ใส่ intro นะครับ และ intro ใหม่ทำไมถึงไม่ใส่นะครับ ก็เรื่องของ intro ใหม่อ่ะ ผมไม่รู้เป็นไรนะครับ คือมันไม่รู้ผิดพลาดอะไรของมันนะครับ คือมันใส่ไม่ได้ก็อาจจะใช้ intro เดิมนะครับ แต่สำหรับซีรีส์ของเกมนี้นะครับ ก็ผมจะไม่ใส่ intro นะครับ คือผมจะเล่นเลยนะครับ ก็พบกับผมนะครับในเกมที่มีภาพค่อนข้างสวยอยู่นะครับ คือเกม Dead Effect สอง นะครับ ใครอยากลองเล่นก็ไปเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราไป play กันเลย New game นะครับ คือน้องผมมันเล่นเอาไว้ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกพวกสายนะครับ ก็มันจะมีการหน้า เป็นชื่อคนนะครับ ถ้าได้รู้ แต่ไอสองตัวแรกเนี่ยนะครับ ไอสองตัวแรกนี้นะครับ มันเป็นสายปืน ซึ่งผมไม่ชอบสายปืนเท่าไหร่ เราจะเล่นเป็นสายดาบนะครับ
I kill people
เพราะครั้งก่อนที่น้องผมเล่นมันก็เล่นสายดาบนี่แหละ
with my sword.
โอเคเราไปเริ่มกันเลย
The E S S Meridian, the first interstellar colonization ship
อันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ ไอใคร อ่านออกก็
sent from Earth to Tau Ceti.
อ่านกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
Most of the
ผมอ่านไม่ออกผมก็ข้ามไปเลย
free from the constraint, they
stop แล้ว อ่านกันเอาเองนะ
the reign of in a just
ครับถ้าใครอ่านออก โอเค loading เกมแล้วนะครับ คือผมยังไม่ได้เคยได้เล่นเลย ยังไม่เคยได้แตะเกมนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองดูว่าเกมเนี้ยมันจะมันสักแค่ไหนนะครับ แล้วมันจะยากสักแค่ไหน เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ Chapter หนึ่ง Cyber Awaken Awakening นะครับ เกมนี้มันจะเกี่ยวกับพวกซอมบี้แล้วมั้งนะครับ
Damage is patched, Doctor. Good. Activate the visual cortex. Leave the rest of the brain
ใครอ่านออกก็อ่านไปนะครับ
The order said.
ภาพสวยอยู่นะครับ
Told you that the extermination order won't apply to this subject. K. Follow the light with your
เกมนี้ถือเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับ
And to the right. Good. Put the whole brain to sleep.
โอเคจอดับไปแล้ว ในเวลา เอ่อ ช่วงหลายๆชั่วโมงต่อมานะคะ
I'm up here. Stand up.
อ่า เราลุกขึ้นจากเตียงแล้ว โอ้ทำไมเราตัวอยู่บนนี้เนี่ย
You're gonna make it.
ดูเหมือนจะมีคนติดต่อเรามานะครับ ก็ในเมื่อเราเล่นเป็นสายดาบเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกัน
You have to use the medichamber.
เขาให้เราไปไหน
Get in.
เจ๊เหรอ Use the medic
First, you're gonna tell me what the hell is going on.
อ๋อ ให้หากล่องยารักษาหรือเปล่า นั่นไง โอ เคนะครับ
Been there, done that.
ต่อ chapter หนึ่งเนี่ยอ๋อนี่ไม่ใช่นี่หว่า
It sucked.
ต่อ chapter หนึ่งเนี่ยคือหนึ่ง part นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นให้ไวที่สุดเนาะ จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ
I can't give you orders.
โอ้ โอ้
To get out.
ยารักษา
We cooperate.
โอเค
Now active.
ตรงนี้จะเป็นจุดฮิวนะครับ โอเค
Healing process completed.
ไม่ไปตรงเลเซอร์เหรอ นี่ เอาวิ่งผ่านไปเลยอ๋อไม่ได้ เดี๋ยวไปฮิวก่อน <laughs> ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะ อ้าว มันฮิวไม่ได้แล้ว อ๋อแล้วนี่เขาทางนี้ต่างหาก โอ้โหยังงาม
Disable the lasers blocking the hallway. The terminal should accept your fingerprint now.
โอเคนะครับ แล้วก็ สแกนลายนิ้วมือเหรอ
What killed him?
I did. He was standing too close to a power conduit from the laser blockade.
โอเคต้องกด ค้างนะครับตรงนี้ โอเค ลายนิ้วมือเรียบร้อย
Get his weapon.
ประตูเปิดแล้ว
You'll need it.
เฮ้ย เงินเงินสิบสามบาท นี่นะครับ คือดาบ
Now you have to go and turn on the main generator for this level.
อย่างที่ บอกนะครับคือเราเป็นสาย ดาบนะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปเปิดประตูตรงนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะให้สู้กับพวกซอมบี้อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งเกมนี้น่าจะหลอนน่าดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยว
Hopefully it'll be too busy with zombies soon.
อันนี้ มัน
Find the generator.
ฆ่าได้ไหมเนี่ย
I can hack into most doors and security systems,
มันตายยัง อืม
but only if they're powered. The local grid is off, so only the systems with their own backup sources work.
คือตอนนี้ เขาให้เราเดิน ไปข้างบนนั้นเหรอ
Together we have a chance.
ผมไปทางนี้ดีกว่านะ
Going to make it alone.
อ๋อ ทางนี้ประตูมันล็อกลงไปทางนู้น ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ อะไรวะ ซอมบี้ ในเมื่อผมเนี่ย นักดาบมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ เห็นไหม ตัดหัวขาดภายในรอบเดียว โอ้ย ปืนช็อต นี่ นี่จะเป็นปืนช็อตนะครับ ก็น้องผมมันเล่นมาอยู่ ผมเลยรู้ว่ามันคือปืนช็อต ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช้ยังไง ตายซะ เฮ้ยนี่ตายยัง ยังไม่ตายอ่ะเอ้ยตายแล้ว ทางนี้ไปได้ไหม เราไปทางไหนเราไปทางนี้ก่อน
Watch out! A security drone has just activated.
มันคืออะไรวะ
Subject recorded. No orders
มันคืออะไรวะครับ
Drone returning to main duties.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เรามาตรงนี้ อ้าวแล้วประตูด้านหลังก็ล็อกแล้วโอ้ยบ้าเอ้ย
Let you go, but it raised the alarm.
นี่คืออะไรเนี่ย
To the generator, quickly.
กดให้เสร็จโอเค มันคืออะไรวะเออผมก็งงเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้เรามาเปิดประตู มาซอมบี้มา
I'm sorry for this complication.
มันเหมือนเป็นการทดลองอะไรสักอย่างนะครับ
What are you sorry for?
All Awoken soldiers are coming for us
เราเน้นตีเราไม่เน้น
Find a way to
ยิงนะครับ
So I've short-circuited the containment
เฮ้ย เฮ้ยจ๋อ
Those monstrosities out.
อู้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 โดนตี
Move to the generator.
อืม เออซอมบี้คัน อืม ตายซะ โอเคนะคะถ้าเสียงผมเบาหรือเสียงเกมดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปยังวะ ฟันดูก่อนเอ้า อ่ะน่าจะตายละ ตรงนี้ล็อกนะครับก็เกมมันบังคับให้เรามาทางนี้
You're close.
โอ้ยอะไร
Oh no, the cyberdog got to this sector. You'll have to deal with it.
Kill the Cyber Dog ไอที่มันเหมือนหมาตัวนั้นแน่เลยนะครับที่เราเจอเมื่อกี้ มาได้มาห้าสิบสี่บาท แล้ว มันอยู่ไหนวะ Cyber Dog นี่ไง นี่ มันต้องเล่นจากด้านหลัง โอ้โห ตายง่ายมาก โอ้ ผมแค่ตีสองรอบเองอ๋อมันมีหลายตัวนี่หว่า มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว อุ้ยฉับ
Now power up the generator.
ต่อไปก็ไปที่ backup generator อยู่ไหนวะเดี๋ยวผมพิวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเลือดเต็มแล้ว ถามว่าดูเลือดจากตรงไหนด้านซ้ายบนนะครับ ถ้าใครเห็นก็มันจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวแล้วเขาให้ไปไหน เดี๋ยวก็เดินนี่ไง โอ้ไวจังเล่นมาแปดนาทีละ ไปยัง อ๋อไอ้ทางนี้ทางที่เรามาหรือเปล่า Backup generator นี่เราสามารถขับ ทางนี้ได้ เสียงอะไรวะ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็ผมอ่านไม่ออกนะ พี่โซนสแตท หรือว่าเราเป็นนักโทษวะ ไหนอ่ะ อ่าดูเหมือนเราจะกลับไปไม่ได้เลยครับ โอ้โชคดีนะที่เดินกลับมาเนี่ยได้เงินด้วยอีกห้าสิบบาท อืม เปิดประตูใหม่ แล้วที่ไหนนะที่มันให้เราไป หวังว่าภายในสิบห้านาทีนี้ผมจะจบ chapter หนึ่งได้นะครับ ข้างในเหรอ อ๋อ นี่ไง ไอ้บ้า ก็ให้เดินวนอยู่ตั้งนาน แล้วไงต่อ ก็ exit อ่ะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ เหมือนมีควันตกลงมาไหม ไม่นะครับ หรือผมมั่วไปเองวะ อ๋อเขาให้ปรับระดับให้มันเท่ากันหรือเปล่า ตรงกันยัง เรียบร้อย ตรงกันแล้ว เกมนี้ก็น่าจะเล่นง่ายๆนะครับ โอ้ย ซอมบี้ เออ ตาย ได้ของมานะครับ Legendary Special ด้วย นี่เราฟันรัวๆ ฮะ นี่นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ช่างมันก่อนนะครับ ตอนนี้เราเล่นไปก่อนนะ ไม่มีอะไรถูกเลยใช่ไหม เดี๋ยวควรจะไป มันคืออะไรเราขอรู้ก่อนนะครับ สงสัยไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้เปิดแท็บด้านล่างแล้ว ตีมัน อืมตีมัน ซอมบี้ยังไม่รู้สิ กินศพไป เออ ได้มาหกเจ็ดเครดิตแพ็ค อ๋อ อืม แทบไม่ต้องหันหน้านะครับ โอ้โห ตีกระเด็นเลย เสือพลาดบางอย่างนะครับ อืม สิบสองนาทีแล้วอ่ะ อาจจะไม่ถึง chapter หนึ่งนะครับ แต่ผมว่าน่าจะถึงแหละ เงิน เงิน
Wasn't part of the plan. There's a valve. Shut it down.
What happened?
You might have noticed that the ship isn't exactly ship-shape after all those
ตรงนี้เขาให้หมุนนะครับ
fighting. There are power and pressure spikes everywhere.
ประตูเปิด เร็วไอหมานั่น ไอหมานั่น มันใช่หมาปะวะ เออหมาแหละ อืม เลเวลหนึ่งก็เสร็จสิครับ อืม รอบเดียวตายแล้วดิ นี่ตายยัง น่าจะตายแล้ว ไม่สน เรารีบ รีบร้อนเกมเมอร์นะครับ โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นคีย์การ์ดอะไรสักอย่างช่างมันนะครับ แค่เก็บขึ้นมาดูเฉยๆ เรารีบไปกันดีกว่า หรือไม่ part แรกก็อาจจะจบไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว รอให้ผมไปเคลียร์กับ YouTube ให้เสร็จก่อนนะ ไป ทำเรื่องของ YouTube ให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผม นี่ไปมาทางนี้ ดู chapter หนึ่งก็จะจบตรงนี้เลย อยากให้จบเลยไวๆมากเลย โอเคประตูเปิดแล้ว วิ่งไปตรงนี้
There's an elevator. It works now. I've already hacked the door leading out.
อ้าวกลับมาที่เดิมเหรอ
Move somewhere safe.
เอาแล้วให้วิ่งไปทำไม เดี๋ยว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  get back to ตรงนั้น get back to อะไรไม่รู้ ขอฮิวก่อนนะ ก็ part แรกอาจจะจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปทำเรื่องกับ YouTube ก่อนนะครับ เพราะ
We don't have time to waste.
เอ่อ
Get on the elevator.
ตรงนี้ เร็ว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 จะจบ part แรก แล้วจบ เราจะจบ เอ้ย แล้วทำไมไปไม่ได้ล่ะ อ๋อ ตรงนี้นี่ โอเคนะครับผมว่า เลย
So who the hell are you?
The name's Danette.
โอเคนะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว น่าจะจบ chapter หนึ่งแล้วมั้ง
That's all you're gonna say?
สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะลงตอนที่ผมไปทำเรื่องเสร็จเลยแล้วกันเนาะ
We're not
โอเคนะครับ
I suggest we get the hell out
เดี๋ยวเราขอ เดินไปเลยแล้วกันนะครับ เราเล่นให้จบไปเลย อ่า saving data แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Crystal Gamer ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ